สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง ตอนเช้ามื้อนี้สาวมีกาสิพาน้องซุกมาเลาะเบิ่งแนวกินอยู่ตลาดเนาะไปเลาะเบิ่งเนาะ ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมากับเอื้อยหมีเด้อมื้อนี้
แม่นไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งว่าสิได้หยังไปกินข้าวเช้าเฮามื้อนี้
อืม เอา
อันนี้หมูยอ เด้แหนมหมูที่เพิ่นขายตามร้านนะฮะเนาะ
แม่นบ่เออเนาะ
อืมตามร้านส้มตำอ่ะ เพิ่นเฮ็ดไปส่งตามร้านเนาะ
กินกับข้าว
เมี่ยงเออเมี่ยงสดอยากอยู่ล่ะ
เอาบ่เอาหนึ่งเนาะ
อืม
ถุงจักบาทจ้ะ ห้าบาทเอาถุงหนึ่งดีกว่า สองบ่
เอา สองถุงก็
อันนี้คือเนี่ยข้าวปุ้น อ๋อเนี่ย สองอันสี่สิบบาท
เมี่ยงสดเมี่ยงทอดพี่น้อง มีแหนมหมู อันนี้ก็คือกัน
เพราะอันนี้ก็ เคยกินตอนนั้นเนาะปากหม้อแล้วก็คือว่าแซ่บๆอยู่เลยเนาะ
ปากหม้อ
เอากล่องหนึ่งจ้ะมีมีหอมเจียวอยู่บ่ล่ะบ่มีบ่มี เคยกินใส่หอมเจียวคือหอมๆ สามสิบบาทบ่จ๊ะ อ่าห้า
หมูยอเอาอันนี้ปิ้งหมู
ปะ
แจ่วข้าวเหนียวปิ้งไก่
อันนี้ซื้อไว้กินเที่ยงนำเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน มันก็เป็นตาแซ่บหั้นนะ
อันนี้ของหวาน
ของหวาน ของหวานเยอะแยะ
อันนี้ร้านขายหมู
ไปรอเบิ่งซอยอาหารสด
ราคา ราคาเนื้อหมูอยู่ฝั่งไทย
เอ๊ะราคาเนื้อหมูอยู่ฝั่งไทยจ้ะ
เนื้อแดง มาทำอะไรหนู
มากับน้องสาวจ้ะ
อ๋อราคา
แต่มื้อนี้ยังบ่ได้เอาหมู
ร้อยหกสิบ
โอ้ งามๆเลย
อืมกระดูกข้ออันนี้เนาะ
กระดูกเอาไปเฮ็ดแหนมซี่โครง
อ๋อ เอาบ่มี
เอาไหม
เอาผัดยังบ่ทันได้เมื่อเออ
เอายังบ่ทันได้เมื่อเนาะ
โอ้
<laughs> ยัง
ยังบ่ทัน
เจ้าโม
จะไปเลาะ
ได้เมื่อ
เมื่ออ๋อเราเล่นก่อนเมื่อใดเมื่อ
เล่น จ้า
เมื่อใดเมื่อเอามาเอาก็ได้
จ้าจ้า
มีหมูมีหลายอยู่
งามเนาะ
จ้า
อืม
อันนี้โลจักบาทจ้ะนี่ค่ะ
โลร้อยหกสิบ
อ๋อโลโล
ร้อยหกสิบ
ค่ะงามเนาะสดๆใหม่ๆ
จ้า โอเคไป
โอ้ร้านขายหมู
ค่ะเนื้อสดๆเลย เนื้อหมู เนื้องัว <laughs>
โอ้งาม
ตอนเช้าเพิ่นขายเนื้อหมูหลาย วันหยุดแต่หมูไม่หยุด <laughs> หมูหยุดแต่วันพระ
แต่ข้าวขนมอันนี้ที่มีอันนั้นเนาะมีหอมเจียวเนาะ
หอมเจียว เอาปั่น โอ้ ในตลาดเพิ่นก็ยังปิด
โอ้ร้านยุดหลายร้านเลย
หลายร้านเนาะ ร้านปิดหลายร้านเลย
โอ้ปิดหลายร้านเลยพี่น้อง
เออ อ้าว อาหารทะเลก็ยังไม่มี หอยแครงมีแต่กุ้งเนาะ กุ้งกับปลาหมึก สามร้อยสามสิบ สามร้อย
ไซส์สามร้อยแต่ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม ปลาหมึก เออ อันนั้นปลาหมึกยังอะนะ หมึกกระดอง
พายหมึกกระดองเนี่ย
หมึกกล้วย สามสิบกีบ
หนวดหมึกอันนี้ แซ่บได้หนวดหมึกอันนี้
อืม ปิ้งบ่ ลวกไงลวก
อยู่ลาวโลสามร้อยซาวอยู่นี่สองร้อยเก้าสิบหนวดหมึกอันนี้
เอาถุงนี้เหลือป่ะ
อันนี้ปลาหมึกอย่างน้อนี่
เออมีอยู่นี่เนี่ย สองร้อย
อืมอันนี้
โลหนึ่งเออไซส์พอดีตำ
เอออ่ะอันนี้แหละโอเค
เอาครึ่งโลเนาะ
ไซส์พอดี
ไซส์พอดีเลย ครึ่งโลร้อย
สองร้อยซาว
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบ
พอซื้ออยู่นะเอาครึ่งโล
อืม
มันสองร้อยสี่สิบใหญ่
แต่ว่ามันก็ได้เยอะกว่าแหละ
เอาตัวนี้บอลหรือตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้งามคือกัน
ตัวนี้สองร้อย
วันลืมมาหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กสองร้อยพอดีค่ะ
ว่าอ้าวสงสัยเฮียลืมมาเอากุ้งแน่ไอ้ปลาหมึกแน่เลย
อยู่ฝั่งไทยสะออนแต่อาหารทะเลพี่น้องอยู่เซโนหดไก่
สดมีหลายขนาด
มีแต่อยู่พูน
ไซส์ใหญ่ไซส์น้อยมีเบิดเนาะ
สะหวันนะเขต อืม
ร้อยสิบบาทพอซื้อได้จ้ะซื้อซื้อกันนี้
ร้านก็หยุดหลายร้านเลยพี่น้อง นี่ร้านขายผัก
น่าจะไปไม่ไหวคืนนี้คนเยอะจัง
ตัวใหญ่ ห้าร้อย เลยครึ่งโล
ค่ะ
เอาครึ่งโลจ้ะ
เอาครึ่งโลนะ สามห้าห้าจ้า
อยากจะลดให้ถึง
จ้ะ
หนึ่งร้อยสิบบาท ครึ่งโลเป๊ะ
เป๊ะเลยบ่ เป๊ะเลยพี่น้องน้องซุปขีดใส่
เอายันว่าเลยกับเป๊ะเลย
ไปเบิ่งกับเจ้าขูดปลานะนะ ปลาตอง
เออสูตรปลาตอง
อืม ขูดสดๆเลย อันนี้ผักกันจอง
เราบ่กินกับอันนี้
อ่าฮะเด็ ขูดสดๆเลย
ปลาตองบ่
พี่น้องเพิ่นขูดปลาตองเอาไปลาบเนาะไปทอด อ่า เนื้อปลา เนื้อสดๆเลย <laughs>
ผักกันจองไว้บ่กิน
ปลาพี่น้องปลาน้ำโขง
ฮะปลาเคิง
ปลาเคิ่งปลาหลายขนาด
ปลาเยอะเนาะ
อืม
อ๋อสองชั่วโมง
ปลาสะอ่อนเด้เนาะ ปลาเคิ่งน้ำโขงบ่ ปลาหลายแห้งตอนเช้า อืม
โอ้
ผักขนาด
จ้าโลละร้อยเดียวค่ะ
โลละร้อยปลาเพาะ
ค่ะเขาแถมให้ลดให้เอื้อย
ปลาตองอืม
ผัดแบบบ่เฮ็ดจุ่มเนาะ
<laughs>
จ้าเห็ดปลาจุ่ม
อ่าอยู่หันอยู่หันมีอัน
แถมให้ก็ได้
มีดอกผักผักพาย
จ้า พี่น้องอยู่ไทยก็มีหนังคอยมัดใหญ่เลย เส้นใหญ่มาก ฮะ
ดอกผักพาย เออเดี๋ยวอันบีบเบิ่งนู่นละมังนาวแข็งอยู่บ่ มันแข็งอยากได้มังนาว มังนาวละเอามังนาวเลย
ถุงละสามสิบ หอมใหญ่น้ำเยอะ แพงว่ะ
เออเอาเอาไป เอาถุงหนึ่ง
ถุงนึงเอาไว้เฮ็ดกินเนาะ
อืม
คุ้มโดนไม่กัน
เอาบละดอกผักแพรวผักพายไปกินนะ
เอามัดเดียวพอ
เออเอาเม็ดกระถินนะบ่ เอา เม็ดกระถินน้ำละถุงหนึ่ง
อันนี้ว่าดอกผักพาย
แม่น
อ๋อ
กินกับ
คือว่าดอก
ตำเนาะ
คล้ายๆดอกผักกระจงเลยบ่
คล้ายๆแต่มันสิขมมันสิขม
แบบเวลารสมัน ไม่เคยกินดอกผักพาย เคยกินแต่ใบมัน เอาบ่
คันบ่ได้บ่มีแนวกินกับก็บ่เอา เออแล้วเอากระเจี๊ยบแดงให้แน่กระเจี๊ยบแดง เอาไปกิน
น้องเอามือกินเนาะ
กินกับตำ กับตำข้าวปุ้น
ยายมาเท่าไหร่ เอาพวกเม็ดกระถินคือถุงใหญ่นะเม็ดกระถินถุงเท่าไหร่ยาย สิบบาท สิบบาทไม่ใหญ่
พอไหม
ถุงห้าบาทเลยยาย
อ่ะพอบ่อ่ะ
พอพอ
ห้าละ
สี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเขาไปสั่งกับเจ๊หน่อยก่อนเด้อ ขายของทะเลเดี๋ยวเขามา
ได้สามอย่างสี่สิบห้าบาทคุ้มเลย
สามอย่าง สะออดมะฮุ่งเพิ่นมะฮุ่งฮอลแลนด์หั่นน่ะ
สี่ทั้งแง่นี่
มะฮุ่งสุก
แม่มักต่ำแล้วมันต่ำได้แล้วมันแข็ง
เป็นเท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่สิบห้าบาทจ้ะ สดๆจากต้นใหญ่เลยบ่
จ้าคิดมาไม่เข้าเลยล่ะ ฮะ สองโลเป๊ะ เออ
เล็กๆมีจักบาท
สิบบาทละสิบบาท
เอาวะมะฮุ่งเอาวะเด้หน่วยนั่นละเด้หน่วยเหลืองๆอะนะคะ
อีกทีละยายทอดแค่ที่บอก
น้อง
ผักปัง
ยายเพิ่นกำลังเปิดร้านกำลังขนผักมาเรื่อยๆ
ครับครับครับ เอายังมาอีกเหรอมะ
หมดสองสามร้อยแล้ว พอแล้ว
ผลไม้หลายขนาดเลย ส้มสายน้ำผึ้งอ่ามาเขียบใหญ่
โลเจ็ดสิบค่ะ
เขียบปากช่อง
เราเอามือแล้ว
โลจักบาทจ้ะ โลละเจ็ดสิบ
จักบาทจ้ะ
อันนี้สิบค่ะ
ถุงหนึ่งจ้ะ
เพิ่นขายกับข้าวซุปมีทอดปลานำ
ข้าว
ทอดปลาทู ลาบหมู
หมู เสียซื้อห้าบาท
อืม
เอาข้าวเหนียวห้าบาท
อันนี้เนื้อบ่จ๊ะ
อันนี้เนื้อจ้า
อันนี้เนื้อ อันนั้นหมู
เนื้อหมู
จักบาทจ้าเนื้อ
ยี่สิบเหมือนกัน
เนื้อบอก
อืม
แต่เนื้อมันจะได้น้อยกว่าหมูนิดนึง เนื้อมันแพง
เอานี่ จ้าไป เด้ปากหม้อเพิ่นเฮ็ดสดๆอยู่นี่เนาะ โอ้ลืม ออกมาแล้วพี่น้อง เต็มไม้เต็มมือเลย
เต็มไม้เต็มมือ ซื้อเพื่อคุ้มวันนี้เลยได้นี่ กินได้แบบทั้งวันพี่น้องเลย
กินได้ทั้งวันเลย ไปบัดนี้เฮาก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้อง
ตลกสาวซุกจับเอากุ้งค่ะนะ
เป๊ะเนาะ
เป๊ะเลย
เป็นแม่ค้าบ่วะ
ได้ครึ่งโลเป๊ะๆ ไปไปนี่
ไป พี่น้องคลิปนี้สาวหมีกับน้องสาวขอตัวลาไปก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย